ครับ
ชั้นไหนครับเนี่ย
ชั้นหนึ่งครับ ครับ
ไม่เหมือนผมเลย
ครับผม
ผมอยู่สูงชั้นสิบสี่
ชั้นหนึ่งเลยครับกดได้หน่อยครับ
กดแล้วก็เรียกชั้นหนึ่ง
ไปชั้นหนึ่งอีกรอบ
โอ้โห
ฮัลโหลเออเมื่อคืนฝันว่ะฝันเห็นผีผีโดนยิงไปสามเม็ดอ่ะเออปั้งปั้งปั้ง <laughs> ผีมันอยู่บนเรือดิโดนยิงกันดิไอ้งี้ต้องตีหวยอะไรวะผีนี่ก็ศูนย์นะโดนยิงอีกสามเป็นสามศูนย์ <laughs> ผีนี่มันกลัวอะไรวะพระเหรอไม่ใช่นะที่ฝันเมื่อคืนนี่มันกลัวเรือโดนเรือแล้วร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ร้อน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 
อันนี้อันนี้อะไรผมหรือเปล่า
อากาศมันร้อนครับโอ้
เออ
อ๋อไม่ครับ
ชั้นไหนครับ
ชั้นหนึ่งครับ เพราะผมซื้อเรือให้
ซื้อเรือเหรอ
พ่อใจดีเนาะ
เป็นเรือใบสีฟ้าครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
ซื้อให้สามคัน
สามคันเลยเหรอลูก
พ่อรวยเนาะเป็นเศรษฐีดูไบหรือเปล่าเนี่ย
โทรศัพท์มาอีกแล้วอโมริมโทรมามีอะไรวะ
อุ้ยเพื่อนเหรอ
อ๋อไม่ยอมออกเหรอยืนยันอย่างนั้นเลยเหรอว่ามึงจะทำงานที่นี่ต่อต้องรอยเขาไล่ออกเหรอเขาไม่ไล่หรอกเขารักแก
อะไรครับเนี่ย
ฮาครับฮาหาเล่น
อ่าเล่นอ่าเล่นเออ
เฮ้ยเพื่อนผมคุยด้วยครับ
อีกแล้วเหรอไหนบอกว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งไงเจ๋งอย่างเดียวคือหน้าตาโอ้โหไม่เอาไม่คุยแล้วครับเออพอดีชั้นหนึ่งตั้งนานแล้วนะครับไม่ออกไปสักทีนะครับ
อ๋อไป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 ชั้นหนึ่งไป
ออกไปได้ยังครับ
เลยครับ
ลิฟต์นี่ก็นานกูอยู่ชั้นไหนแล้วนะอ๋อสิบสี่คงไม่ตกชั้นหรอกเนาะ